ข่าวดีมาอีกแล้วค่ะครังเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิอีกครั้งคุณสมบัติผ่านรอรับเงินได้เลย เมื่อวันที่1พฤษภาคมปี2513ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายระวรนแสงสนิทผู้มนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคได้เปิดเผยว่ามาตรการช่วยเหลือ5,000บาทหลังดำเนินการมาแล้วครบ1เดือนมีจำนวนการลงทะเบียนผ่านเวอร์ไวเว็บเราไม่ทิ้งการดดคอมรวมทั้งสิ้น28.8ล้านรายซึ่งปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่22เมษายนที่ผ่านมาโดยในจำนวนนี้เมื่อหัก การลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้วคงเหลือผู้ลงทะเบียน24ล้านรายพบว่าผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง1.7ล้านรายคงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามลักเกณฑ์จำนวน22.3ล้านราย โดยมีผู้ที่เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิ์การชดเชยรายได้ตามมาตรการ5,000บาทจำนวนทั้งสิ้นประมาณ16ล้านรายทั้งนี้มีผู้ผ่ผานเกณฑ์แล้วจำนวน10.6ล้านรายและกระทรวงการคลังโอนเงินยียวยาให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่แล้ว7.5ล้านรายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่8ถึง29เมษายนปี2563และในวันที่30เมษายนปี2563จะโอนเงินผู้ได้รับสิทธิ์อีก480,000รายส่วนที่เหลืออีก2.6ล้านรายจะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมปี63ให้เสร็จสิ้นซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับเงินของรอบเดือนเมษายนรวมเป็น2เดือนจำนวน10,000บาท โดยวันที่1พฤษภาค,คมนี้เวอไวเว็บเราไม่ทิ้งการดอทคอมจะเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิ์อีกครั้งเพื่อให้ประชาชนที่เคยกดยกเลิกการลงทะเบียนแบบไม่ตั้งใจสามารถเข้ามาทบทวนสิทธิ์หากคุณสมบัติตรงกับที่ระบุก็สามารถรอรับเงิน5,000บาทได้ในละ้วะลนกล่าวล่าสุดกระทรวงการคลังฝากถึงคนที่ยังไม่ได้รับเงิน5,000บาท เมื่อวันที่1พฤษภาคมปี2 5 6 3ผู้สื่อข่าวรายง,งานว่ากระทรวงการคลังจะโอนเงิน5,000บาทให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน2.6ล้านรายภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมโดยกลุ่มนี้จะได้รับเงินควบ2เดือนคือรอบเดือนเมษาย,ยนและเดือนพฤษภาคมเป็นจำนวน10,000บาทโดยจะเริ่มโอนเงินในวันที่5พฤษภาคม ปี2 0 5 6 3เนื่องจากวันที่1 4พฤษภาคมเป็นวันหยุดราชการโดยสามารถตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันหากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ5,000บาทสำหรับวิธีตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันมีดังนี้ 1. เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ w ว w ไวเว็บเราไม่ทิ้งกันดอทคกดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ 3. ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนโดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะมีดังนี้หมายเลขแบบประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนวันเดือนปีเกิด 4. จากนั้นระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใดสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนรอไม่ทิ้งกันแล้วเท่านั้นจะสามารถตรวจสอบสถานะได้และหลายคนก็ต่างสงสัยว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงิน5,000บาทนั้นเมื่อไหร่เงินจะเข้าโดยล่าสุดทาง Facebook กรุงไทยแครได้ระบุว่าไม่สามารถตอบวันที่แน่ชัดได้ระยะเวลาการตรวจสอบจะขึ้นอยู่กับทางกระทรวงการคลงังทางกระทรวงการคลงังกำลังเร่งกระบวนการตรวจสอบและจะทยอยแจ้งผลให้ทราบอย่างเร็วที่สุดแต่หากท่านตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันแล้วขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขทางเพจบอกว่าให้รอโอนเงิน ล่าสุดบัตรคนจนเดือนพฤษภาคมเงินเข้า3วันทีมข่าวได้รับรายง,งานว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเตรียมเช็คปฏิทินเงินเข้าเดือนพฤษภาคมปี6-3ว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายอะไรบ้างตามมาชมกันเลยจ้า เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่1พฤษภาคมปี2 5 6 3เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้คนละ200-300บาทต่อเดือนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนค่ารถโดยสารสาธารณะได้คนละ500บาทต่อเดือนวงเงินซื้อกาซหุงต้ม45บาท4 5บาท3เดือนรูดลดค่ากาได้1ครั้ง เงินเข้าบัตรสวัสดการแห่งรัฐวันที่15พฤษภาคมปี63ผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน 50- ถึง100บาทตามเกณฑ์รายได้รายได้ 0- ถึง3,000บาทต่อปีจะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ100บาทรายได้ 3,001- ถึง100,000บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ50บาทเงินคืนภาษี5%เอร์เซผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจนแล้วใช้จ่ายเงินซื้อของจะได้รับเงินภาษีแบเต5%คืนเข้าบัตรตามยอดการใช้จ่ายเช่นจ่ายพันบาทหนึร100บาทคืนแบเต5%เข้าบัตร5บาทจ่ายพันบาทร500บาทคืนแบปซต5%เข้าบัตร25บาทจ่ายพันบาทร1000บาทคืนแบเซต5%เข้าบัตร50บาท เงินเข้าบัตรสุดการแห่งรัฐวันที่18พฤษภาคมปี2005ร3เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินคนละ100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนผู้มีสิทธิ์ถือบัตรสุดการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิเรียบร้อยและครอบครัวมีการใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าได้ไม่เกินคนละ230บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยและครอบครัวมีการใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินอุดหนุนค่าไฟฟ้าสามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ MEA สำหรับการชำระค่างเงินไฟฟ้ากับการไฟฟ้านครหลวงนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องจ่ายเงินเองไปก่อนจากนั้นกรมชีกลางจะโอนเงินผ่านบาัตรสวัสดิการแห่งรัฐคืนในภายหลัง ล่าสุดกะยศให้เงินสูงสุด3,000บาทต่อเดือนเยียวยากองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกะยศอเข้าใจผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ปรับเกณฑ์รายได้ครอบครัวผู้กู้เป็น3.6แสนต่อปีพร้อมเพิ่มค่าครองชีพให้ทุกระดับสูงสุดได้เดือนละ3,000บาทเมื่อวันที่30เมษายนสํนักข่าวได้รายง,งานว่านา,นายัชนรงค์ กัตชปานันผู้จัดการกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด1 9ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและค่าใช้ใจ่ายในการดำรงชีพของประชาชนจำนวนมากกองทุนขอยืนยันว่าผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะไม่มีเงินส่งให้ลูกหลานได้เรียนเนื่องจากกองทุนมีเงินเพียงพอให้ทุกคนได้กู้ยืมเรียนอย่างแน่นอน โดยในปีการศึกษา2563กองทุนได้ปรับเกณฑ์คุณสมบัติเฉพาะเกี่ยวกับรายได้ครอบครัวของผู้กู้ยืมที่ขาดเคานค์ุนทรัพย์จากเดิมรายได้ไม่เกิน2 0 0 0 0 0บาทต่อปีเป็นไม่เกิน3 6 0 0 0 0บาทต่อปีอีกทั้งกองทุนได้มีการปรับเพิ่มค่าของชีพรายเดือนให้ผู้กู้ยืมทุกระดับการศึกษาอีกรายละ600บาทต่อเดือนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากเดิม 1,200บาทเป็น1,800บาทต่อเดือนส่วนระดับปวชปวสปริญญาตรีจากเดิม2,400บาทเป็น3,000บาทต่อเดือนนายชัยนรง์บอกด้วยว่านักเรียนนักศึกษาที่กำลังมองหาโอกาสทางศึกษาเพื่อต่อย,ยอดสู่สาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักโดยเฉพาะสาขาวิชาที่อยู่ในโครงการส่งเสริมการพัฒนาทุนมนุษย์ เพื่อรองรับ10อุตสาหกรรมเป้าหมายและ3โครงสร้างพื้นฐานโดยให้สิทธิพิเศษกับผู้ที่กู้ยืมที่เรียนระหว่างปีการศึกษา2562ถึง2566เมื่อสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาที่กำหนดจะคิดดอกเบี้ยอัตราไม่เกินร้อยละ0.5ต่อปีสำหรับผู้กู้ยืมระดับปริญญาตรีจะได้ส่วนลด เงินต้นร้อยละ30สําหรับผู้กู้ยืมระดับอาชีวศึกษาจะได้ส่วนลดเงินต้นร้อยละ50เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC รวมถึงเป็นการป้อนกําลังคนในสายอาชีวะสายวิชาชีพที่ยังขาดแคลนสุตลาดแรงงานทั่วประเทศทั้งนี้10อุตสาหกรรมเป้าหมายประกอบด้วย 1. อุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคต 2. อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 3. อุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีและการท่องเที่ยวชนสุขภาพ 4. การเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ 5. อุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร 6. อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ 7. อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ 8. อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ 9. อุตสาหกรรมดิจิตอล 10. อุตสาหกรรมแพทย์ครบวงจรและ สโครงสร้างพื้นฐานได้แกนน่1น1อุตสาหากรรมระบบราง2อ,อุตสาหากรรมพานิชนาวี3อุตสาหากรรมโลจิสติกส์ทั้งนี้กองทุนได้เตรียมงบประมาณให้ผู้กู้ยืมจำนวนประมาณ3 4 0 0 0ล้านบาทสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่คาดว่าจะกู้ยืมในปีนี้จำนวน590,000รายซึ่งเงินที่ใช้ในการ ให้กู้ยืมดังกล่าวเป็นเงินที่ได้รับชําระคืนจากผู้กู้ยืมรุ่นพี่โดยไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินตั้งแต่ปี2561เป็นต้นมาขณะนี้กองทุนได้เปิดระบบ e t t u d e n t loan เพื่อให้นักเรียนนักศึกษายื่นแบบคําขอกู้ยืมล่วงหน้าแล้วผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ w w w studentloan.or.th หรือสอบถามได้ที่ Li@ n e กยศหรือ020164888 ผู้จัดการกองทุนกล่าว